แบตเตอรี่ลิเธียมไอออน P ยี่สิบ พร้อมสู้งานหนักได้อย่างมั่นใจ ความจุสูงสามารถใช้งานต่อเนื่องได้ด้วยอัตราการคลายประจุได้มากกว่าเซลล์แบตเตอรี่ทั่วไปถึง สิบ เท่า มั่นใจได้คุณภาพมาตรฐานด้วยเซลล์แบตเตอรี่ที่เต็มความจุ มีการทำงานร่วมกับ Intelligent ไอ ซี อัจฉริยะกว่า ควบคุมแม่นยำกว่า มีฟังก์ชันการทำงานแบบ High Current จ่ายพลังงานได้สูงกว่าแบตเตอรี่ทั่วไป มีระบบความปลอดภัยขั้นสูงแบบ Real Time Protection เชื่อมต่อและตรวจสอบเซลล์ทุกก้อนแบบครอบคลุมทั้งขณะใช้งานและชาร์จ ส่งผลต่ออุณหภูมิของเซลล์แบตเตอรี่ ช่วยยืดอายุการใช้งานของแบตให้ยาวนานกว่าแบตเตอรี่ทั่วไป พร้อม Cell Balancing ที่ทำให้ P ยี่สิบ ทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพสูงสุด ประกอบด้วยแผ่นนิกเกิลคุณภาพสูง แข็งแรง ทนทาน ด้วยมาตรฐานการประกอบคุณภาพสูง แม่นยำด้วย Robotic and Automation System เสริมด้วยความปลอดภัยขั้นสูงสุด ด้วยเซรามิกฟิวส์ ห้าสิบ แอมป์ถึง สอง ชิ้น ป้องกันการลัดวงจร และไม่เกิดประกายไฟ มั่นใจปลอดภัยได้รับมาตรฐานมอกแรงไม่ตก ทำงานได้ต่อเนื่อง ตอบโจทย์การใช้งานไร้สายได้ครบครัน มั่นใจในคุณภาพที่ทนทาน ที่มีความปลอดภัย และประกันสินค้า หนึ่ง ปีเต็ม ให้พลังงานคุ้มค่ากับสุดยอดแบตเตอรี่ P ยี่สิบ จาก PUMPKIN สามารถใช้กับเครื่องมือไร้สายกว่า สามร้อย รายการ PUMPKIN ครบทุกเรื่องเครื่องมือช่าง